สวัสดีจ้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะจ้ะที่ติดตามรับชมทางช่อง ป้าโยพารวยเนาะจ้ะก็มื้อนี้เนาะป้าโยก็มีแนวทางของ ชุดเลขลับเฉพาะกองสลากนะจ๊ะมาฝากท่านผู้ชมเนาะซึ่งป้าโยก็ได้ติดตามใบนี้มาเนาะจ้ะก็มาสองสามงวดแล้วป้าโยเบิ่งแล้วก็มันก็เออโอเคอยู่เนาะจ้ะป้าโยก็เลยเอาแนวทางชุดลับเฉพาะกองสลากเนาะจ้ะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะจ้ะ เดี๋ยวป้าโยจะให้เบิ่งเนาะจ้ะท่านผู้ชมนี่เนาะ สำหรับชุดลับเฉพาะกองสลากนะจ๊ะท่านผู้ชมอันงวดวันที่สิบหกสิงหาเนาะจ๊ะที่ ผ่านมาเนาะจ๊ะที่ผ่านมาเมื่อไวๆนี้เนาะจ๊ะก็เข้าไปที่ หกสามแล้วก็หกห้านะจ๊ะซึ่งชุดลับเฉพาะกองสลากนี่เนาะจ๊ะท่านผู้ชมเป็นชุดสองตัวบนสองตัวล่างเนาะก็ให้ท่านผู้ชมเนาะจ๊ะพิจารณาเบิ่งเพราะว่า แต่ละใบเนาะจ๊ะแต่ละใบก็จะมีส่วนมากก็จะเป็นปลอมออกมาเยอะเนาะจ๊ะทุกมื้อนี้เนาะให้ท่านผู้ชมนำ ไปเป็นแนวทางเนาะจะเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะอันนี้เป็นงวดของวันที่สิบหกนะจ๊ะก็เข้าไปที่หกสามแล้วก็หกห้าเนาะจ๊ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเบิ่งของ งวดวันที่ หนึ่งกันยายนนะจ๊ะหนึ่งกันยายนเนาะก็เข้าไปที่หนึ่งสามก็เข้าไปทั้งทั้งล่างเนาะจ๊ะท่านผู้ชมเข้าไปข้างล่างนะคะท่านผู้ชม สำหรับชุดลับเฉพาะกองสลากเนาะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งของงวดวันที่ สิบหกกันยายนนะจ๊ะสิบหกกันยายนนี่จ้ะท่านผู้ชมสิบหกกันยายนนะจ๊ะก็บ่เข้านะจ๊ะสิบหกกันยายนบ่เข้าเนาะ สำหรับชุดลับเฉพาะกองสลากนะจ๊ะเดี๋ยวเรามารอรุ่น รุ่นของวันที่หนึ่งตุลาเนาะจ๊ะหนึ่งตุลาขอให้ท่านผู้ชมนะจ๊ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อจ้ะเพราะว่า ป้าโยนะจ๊ะทางช่องก็มีหน้าที่นะจ๊ะหาแนวทางนะจ๊ะมาสู่ท่านผู้ชมนะจ๊ะก็พิจารณาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะสำหรับงวดวันที่หนึ่งตุลานะจ๊ะก็จะมี ทั้งหมด หก หกชุดนะจ๊ะท่านผู้ชมหกชุดซึ่งเป็นชุดสองตัวนะจ๊ะสองตัวล่างสองตัวบนเนาะก็จะมีสองศูนย์สองหนึ่งนะจ๊ะแล้วก็หกสี่ หกห้านะจ๊ะหกสี่หกห้าแล้วก็เก้าสองเก้าสามนะจ๊ะท่านผู้ชมสำหรับชุดลับเฉพาะกองสลากนะจ๊ะก็ให้ท่านผู้ชมนะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวนี้เนาะ อ่านี่คือลับเฉพาะกองสลากนะจ๊ะชุด วันที่หนึ่งนะจ๊ะวันที่หนึ่งตุลานะจ๊ะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะจ๊ะสองศูนย์สองหนึ่งหกสี่หกห้าเก้าสองเก้าสามนะจ๊ะก็ป้าโยก็มานำเสนอทั้ง ทั้งช่องนะจ๊ะเป็นเป็นงวดแรกเนาะเป็นงวดแรกสำหรับของป้าโยเพราะว่าป้าโยสังเกตเบิ่งแล้วมันใบล็อกเข่าดีนะจ๊ะนี่ป้าโยจดไว้เนาะจดไว้จ้ะท่านผู้ชมป้าโยก็จดไว้เรียบร้อยเนาะเดี๋ยววันที่ หนึ่งตุลาเนาะจ้ะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเฮามารอลุ้นกันว่าจะเข้าหรือบ่เข้าเนาะสำหรับชุดลับเฉพาะกองสลากเนาะจ้ะ ป้าโยก็ขอให้ท่านผู้ชมนะจะโชคดีร่ำรวยร่ำรวยเนาะที่ท่านผู้ชมได้มาเห็นคลิปนี้นะจ๊ะ ป้าโยก็ขอสามแชร์นะจ๊ะขอสามแชร์เด้อจ้ะท่านผู้ชมเพราะว่าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะจ๊ะทางช่องก็จะได้นำเสนอแนวทางดีๆนะจ๊ะหาแนวทางดีๆมาสู่สายตาท่านผู้ชมนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมนะจ๊ะ